สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปของช่อง Peace of Mind ในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เรามาดูว่าความโชคดีที่จะเกิดขึ้นใน 7 วันนี้ คืออะไร The Emperor The Empress The Star The Empress The Star The World Strength ความโชคดีในอีก 7 วันนี้ เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย ใต้สำรับเป็น 5 เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น 5 เหรียญ ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ในสภาวะของ 5 เหรียญ สภาวะที่เป็นความทุกข์ ยังมีความขาดแคลน ยังมีความไม่สะดวกสบายในชีวิต มีความยากลำบาก ถ้าใครที่ยังมีสภาวะแบบนี้อยู่ในณขณะนี้ มันกำลังจะจบลง มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอ ณเวลาตรงจุดนี้ มันไม่ใช่ว่า จะใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วมันจะจบ ไม่ใช่ แต่สิ่งที่เพื่อนๆเจอมันลากยาวมาเป็นระยะเวลาปี 2 ปี 3 ปี หรือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เพื่อนๆก็สามารถผ่านมันไปได้ด้วยความที่เพื่อนๆมีสติปัญญา ใช้สติปัญญาและความรู้ที่มีเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่าน ความยากลำบาก ความทุกข์ยาก ในทุกๆเรื่องที่ได้เจอเข้ามา ทั้งในเรื่องการเงิน ทุกข์ในเรื่องการเงิน ทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือความไม่สบาย ต่างๆในชีวิต เพื่อนๆสามารถนำสติปัญญานำความรู้ที่ตัวเองมี ก้าวพ้นผ่าน มันมาได้ ใช้ความเมตตา ใช้ความเข้าใจ เพื่อที่จะ ผ่านตรงนั้น มันกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ เพื่อนๆกำลังจะก้าวไปสู่ ความเป็น The Emperor และ The Empress กันเลยทีเดียว เป็นผู้มีความ เข้มแข็ง เป็นผู้ดูแล เป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวเอง เป็นคนที่คอยดูแล ผู้อื่น ถ้าเป็นในครอบครัวก็อาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวที่คอยดูแล พ่อแม่ลูก หรืออะไรประมาณนั้น แต่ในขณะเดียวกันในความเป็น The Emperor ไม่ใช่เพื่อนๆจะมีแต่ความเข้มแข็งแข็งกร้าว ความเป็นใหญ่ มีอำนาจอย่างเดียวไม่ใช่ เพื่อนๆจะมีความเป็น The Empress เข้ามาด้วย มันเป็นความ รัก อยู่ในจุดของความเป็นแม่ที่มีความรัก ความเมตตาที่มีการให้ มันผสมผสานกลมอยู่ในตัวของเพื่อนๆ อาจจะเป็นด้วยความที่เพื่อนๆได้ผ่าน บทเรียน การรับรู้บทเรียนของความทุกข์ยากมา การที่จะต้องเผชิญกับทุกข์ตรงนั้นและต้องก้าวผ่านตรงนั้นให้ได้ มันเป็นยังไง เพื่อนๆได้รับรู้ตรงนี้ มันเลยทำให้ ความเป็นตัวตนของเพื่อนๆในเวลาณตรงนี้ มันได้หล่อหลอมให้เพื่อนๆกลายเป็นผู้ที่ มีทั้งความเข้าใจคนอื่น ความเข้มแข็งอยู่ในตัว มีการให้ มีการปกครองที่สร้างความสมดุลให้กับทุกคน เพื่อนๆเข้าใจเลยว่า ในชีวิตอะมันจะต้องเดินทางยังไง การให้การรับ ต้องยังไง ต้องทำยังไงถึงมันจะอยู่ในจุดที่พอดี ใช่ ไพ่ The World มันเป็นการเดินทางที่ มันเป็นไพ่ใบสุดท้ายในไพ่ของ Major Arcana มันเป็นการเดินทางมาตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อนๆได้เรียนรู้ทุกอย่าง ได้เรียนรู้หลายๆประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และถึงวันนี้ทุกอย่างมันจะจบสิ้นอย่างสวยงาม มันจะเป็นโลกใหม่ให้กับเพื่อนๆ มันไม่ใช่เป็นการปุบปับฉับพลันที่ชีวิตจะเปลี่ยนภายใน 7 วัน ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นภายใน 7 วันตรงนี้ เพื่อนๆได้สะสมมันมานาน สะสมความแข็งแกร่ง สะสม ความไม่ย่อท้อ รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงถึงจะก้าวผ่านแต่ละจุดที่ยากลำบากในชีวิตไปได้ เพื่อนๆต้องใช้ทั้งความเมตตา ใช้พลังงานของความรู้ ใช้พลังงานของการ ปรับสมดุล ใช้พลังงานในการที่จะเยียวยาตัวเอง มีความหวังที่จะ ก้าวต่อไป ไม่หยุด อยู่กับความทุกข์ยากลำบากที่เจอ ใช่ มันเป็นความ รู้สึกที่ เพื่อนๆจะได้รับความสวยงามเข้ามาในชีวิต มันเป็นจุดที่เป็นถึง จักรพรรดิและจักรพรรดินีที่ยิ่งใหญ่ ในตัวของเพื่อนๆเอง ใช่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่โชคดีจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆทำมาแล้วไม่สูญหายไปไหน มันอยู่ในตัวเอง มันวกกลับเข้ามาให้เพื่อนๆได้มีความ ครบพร้อม ในการดูแล ในการเดินทาง ในการใช้ชีวิต ต่อไปของเพื่อนๆ ใช่ ชีวิตตรงนี้ ครบพร้อม สมบูรณ์ เป็นโลกใบใหม่ ที่สดใส ในอีก 7 วัน ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นจากใคร ทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่มีความโชคดีที่จะเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เป็นความสวยงามตรงนี้เกิดมาจากเพื่อนๆ เกิดมาจาก ความไม่ย่อท้อ เกิดจากความเข้มแข็ง เกิดจากความใช้ความรู้สติปัญญา เพื่อที่จะก้าวผ่าน จุด ของความยากลำบากในชีวิตไปได้ ใช่ และนี่คือ ความโชคดี ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายใน 7 วันค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ